ทำยังไงให้ทุกๆวันเป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณในทุกๆเช้าเนี่ยสำคัญมากเลยเพราะว่ามันจะเป็นตัวกําหนดว่าชีวิตคุณในวันนั้นจะเป็นยังไงสิ่งที่คุณห้ามทําในตอนเช้าสิ่งแรกเลยคือคุณห้ามจับโทรศัพท์เด็ดขาดถ้าเกิดคุณจับโทรศัพท์คุณเล่น Facebook หรือคุณเล่นโซเชียลไม่รู้ว่าคุณจะเจอข้อมูลหรือข่าวสารอะไรที่มันทําให้คุณจิตตกหรือทําให้คุณหัวเสียหนึ่งชั่วโมงแรกของในทุกๆวันเนี่ย เป็นสิ่งที่สําคัญมากในทุกๆเช้าหนึ่งชั่วโมงแรกที่ผมทําเลยอย่างแรกหลังจากผมตื่นนอนลืมตาขึ้นมาเลยผมนึกเลยว่าเป้าหมายของผมคืออะไรและผมนึกถึงผลลัพธ์ว่าถ้าเกิดผมสําเร็จแล้วเนี่ยผมจะเป็นยังไงผมจะมีความสุขแบบไหนผมนึกถึงมันนึกถึงมันซ้าๆย้ยำๆมาทาให้ผมมีสภาวะอารมณ์ที่ดีทําให้ผมมีพลังงานที่ดีแล้วมันเป็นการออกย้ำทำให้ผมรู้ว่าเป้าหมายในชีวิตของผมคืออะไรในสิ่งที่2ที่ผมทําคือผมออกกําลังกายผมออกกําลังกายทำให้ร่างกายของผมได้สดชื่น ตื่นตัวและแอคทีฟตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมมีพลังงานที่ดีผมพร้อมที่จะลงมือทําทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสําเร็จตามเป้าหมายที่ผมตั้งใจไว้อย่างที่สามที่ผมทําคือนั่งสมาธิทําให้เวลาเราทํางานแรนตา่างเราจะมีสมาธิที่ดีโฟกัสและจดจ่อกับงานจนมันสําเร็จเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะบอกคือ 1. ชั่วโมงแรกของทุกๆเช้าสําคัญมาก คุณต้องทำแต่สิ่งดีๆทำแต่สิ่งที่ทําให้ตัวเองมีความสุขห้ามทําให้ตัวเองอารมณ์เสียหรือห,อห้ามเสพข่าวสารอะไรที่ไม่ดีที่ทําให้คุณมีความรู้สึกที่ไม่ดีเด็ดขาดเลยเพราะหนึ่งชั่วโมงแรกของตูวเชาว้ามันจะเป็นการกําหนดวันนันทั้งวันของคุณถ้าเกิดคุณทำตามที่ผมแนะน,นํานี้ในวันนั้นทัน้งวันจนเป็นวันที่ยอดเยี่ยมสําหรับคุณผมเคมนครับเด็กช่างลอยล้าน